วิกกี้ภรรยาเวียร์ประกาศข่าวดีท้องแล้ว เตรียมพร้อมเป็นคุณแม่ป้ายแดง วิกกี้ท้องแล้วเวียร์เตรียมเป็นคุณพ่อป้ายแดง พร้อมเอ่ยขอบคุณคุณแม่ตัวเอง และคุณแม่สามีที่รัก และดูแลเป็นอย่างดี เป็นข่าวดีรับวันแม่เลยทีเดียว เมื่อวิกกี้พีมนยา ภรรยาสุดที่รักของพระเอกสุดหล่อเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้โพสต์ภาพน่ารักสัญลักษณ์รูปหัวใจตรงท้อง ประกาศเรื่องราวดีๆกำลังตั้งท้องเตรียมพร้อมเป็นว่าที่คุณแม่ป้ายแดงแล้ว ซึ่งวิกกี้ได้โพสต์บอกเล่าไว้อย่างน่ารักว่า Happy Mother's Day ในวันแม่ปีนี้เป็นปีที่สำคัญของลูก เป็นปีแรกในชีวิต ที่ลูกมีคุณแม่ที่ลูกรักสองท่าน คุณแม่ที่ให้กำเนิดลูกเป็นพระของลูก รวมถึงคุณแม่สามีที่วิกกี้รักและเคารพ และในปีนี้ก็จะเป็นปีแรกของลูกที่ลูกจะต้องเรียกตัวเองว่าแม่พิมพ์ถึงตรงนี้แล้วน้ำตาก็ไหลออกมา วิกกี้ขออวยพรให้คุณแม่ทุกคน รวมถึงลูกๆของคุณพ่อคุณแม่มีความสุข เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก และความเมตตาและความกตัญญูนะคะ กอดกอดกอด at เวียหนึ่งเก้า at แพตตี้ underscore นาแท็กครอบครัวคณารสแฮชแท็ก our new life shaper being ทางนี้เวียร์วิกกี้ได้จดทะเบียนสมรสไปเมื่อ แปด กรกฎาคม และเข้าพิธีแต่งงานอย่างหวานชื่น ไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวคณารสด้วยนะคะ ที่จะมี baby ตัวน้อย เป็นสมาชิกใหม่ของครอบครัว ขอขอบคุณภาพเวียร์วิกกี้ ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ